สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ขอเล่า podcast ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องคนที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ Alexandra Wang เขากลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านที่สร้างตัวเอง อายุน้อยที่สุดในโลก ตอนอายุแค่ 20 กว่าๆเอง จากการก่อตั้งบริษัท Scale AI ที่มีมูลค่าแบบสูงมากๆเลยนะคะ เกือบล้านล้านครึ่งบาทน่ะอะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่ดูเหมือนจะเร็วขนาดนี้คะเนี่ย
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ เริ่มจากครอบครัวเขาก่อนเลยก็ได้ครับ Alexander wang เนี่ยโตที่ลอสอลามอส นิวเม็กซิโก ซึ่งพ่อแม่เขาเป็นนักฟิสิกส์นะครับทำงานในโครงการเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ของรัฐบาลสหรัฐ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ ก็เลยทำให้เขาคลุกคลีอยู่กับพวกวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์แล้วก็ coding มาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย
คือไม่ใช่แค่คลุกคลีธรรมดาใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นอัจฉริยะด้านนี้เลย ได้ยินว่าเริ่มเขียนโค้ดตั้งแต่ประถม แบบยังไม่ถึง 10 ขวบเลยด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ เก่งมาก คือแทนที่จะไปเล่นเกมเหมือนเด็กคนอื่น เขาก็ใช้เวลาไปกับการแข่งคณิตศาสตร์ แข่งเขียนโปรแกรม
โห แบบนี้ก็ฉายแววตั้งแต่เด็กเลยสิคะ
ชัดเจนเลยครับ ความสามารถด้านนี้โดดเด่นมาก จนเข้า MIT ได้เลยนะครับ
MIT เลยเหรอคะ สุดยอด
ครับ ในสาขาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ด้วย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือเขาเรียนอยู่แค่ปีเดียวเองครับ ปีหนึ่งก็ตัดสินใจลาออก ตอนนั้นอายุแค่ 19 ปี
ฮะ ลาออกเหรอคะ จาก MIT เนี่ยนะคะ ตอนอายุ 19 ทำไมล่ะคะ นี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ใช่ครับ เป็นจุดเปลี่ยนเลย เขาไม่ได้ลาออกเฉยๆนะครับ แต่ลาออกมาเพื่อก่อตั้ง Scale AI กับเพื่อนอีกคนคือ Lucy Guo โดยเริ่มต้นจากโครงการบ่มเพาะสตาร์ทอัพที่ดังมากๆ ชื่อ Y Combinator
อ๋อ Y Combinator นี่เอง
ใช่ครับ ตอนเริ่มมีแค่โน้ตบุ๊ก2เครื่องเองนะครับ
โห แค่นั้นเองเหรอคะ แล้ว Scale AI นี่เขาทำเกี่ยวกับอะไรคะ ถึงได้แบบว่าเติบโตเร็วขนาดนี้
คือเขามองเห็นปัญหาใหญ่ของวงการ AI ตอนนั้นเลยครับ ปัญหานั้นคือเรื่องข้อมูล บริษัทเขาก็เลยให้บริการเรียกว่าจัดระเบียบแล้วก็ติดป้ายข้อมูลหรือ Data Labeling นะครับ
Data Labeling
ใช่ครับ ทำให้ข้อมูลมีคุณภาพสูง ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆสำหรับเอาไปฝึก AI ให้มันฉลาดขึ้น เปรียบเทียบง่าย ๆ ก็เหมือนเราป้อนข้อมูล ป้อนความรู้ให้สมอง AI นั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะสร้าง AI เอง ก็มาทำส่วนที่สำคัญที่สุดในการสร้าง AI แทน เหมือนสร้างวัตถุดิบให้คนอื่นเอาไปใช้ต่อ
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็ตอบโจทย์มากๆ
จริงเหรอคะ
ครับ ลูกค้ารายใหญ่ ๆ นี่มาเต็มเลย ทั้ง Meta OpenAI Google Microsoft Amazon แม้กระทั่งกองทัพสหรัฐก็ใช้บริการเขาช่วยวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมด้วย AI
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ Scale AI กลายเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของวงการ AI ไปเลย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วความสำเร็จนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้วังกลายเป็นมหาเศรษฐีอายุน้อยที่สุด
ใช่ครับ ในปี 2021 เขากลายเป็นมหาเศรษฐีสร้างตัวเองที่อายุน้อยที่สุดในโลก ปัจจัยสำคัญก็น่าจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งพื้นฐานคณิตศาสตร์ที่แน่นปึกมาตั้งแต่เด็ก การที่เขาเข้าสู่โลกเทคโนโลยีเร็วมาก และก็วิสัยทัศน์ที่มองเห็นปัญหาเรื่องข้อมูล ที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป และที่สำคัญเลยคือ เขาโฟกัสที่การสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันใช้งานได้จริง แก้ปัญหาได้จริง ไม่ใช่แค่สร้างภาพลักษณ์
ฟังดูเขาเป็นผู้นำที่นิ่ง ๆ นะคะ แต่ว่าลึกซึ้งแล้วก็เน้นทำงานเบื้องหลังมากกว่า
ครับ เขาไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แต่กลายเป็นเหมือนเสาหลักของวงการ AI ไปแล้ว แถมยังมีบทบาทให้คำปรึกษาด้าน AI กับรัฐบาลสหรัฐด้วยนะครับ
โห เก่งรอบด้านเลยนะคะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก ๆ ของ Alexander Wang แล้วก็ Scale AI แล้วพบพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ